แม่นาง ถุงเงินก็อยู่ ในมือเจ้าไม่ใช่เหรอ ตั้งสติเก่งนี่ รู้ว่าข้าอยู่ในห้องยังหาข้ออ้างหนีแบบไม่รู้ไม่ชี้ได้อีก ปล่อยเจ้าก็ได้ แต่ห้ามส่งเสียงนะ
ท่านไม่ได้หยิบเงินไปคงไม่ใช่ขโมย เราไม่เคยรู้จักกันไม่ต้องพูดถึงเรื่องแก้แค้น ไม่ว่าจะทำอะไร ปล่อยข้าก่อนทุกอย่างเจรจาได้
ข้าอยากปล้นสวาท
ถึงว่าจะเล็กแต่ก็มีเวรยามอารักขาคนบ้าเท่านั้นที่จะมาปล้นสวาท ถึงท่านจะรั้งข้าไว้แต่ไม่ได้ทำอะไรเกินเลยคงมีสมบัติผู้ดี
แม่นาง จะบอกให้นะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนพูดเช่นนี้ นี่ชมหรือด่าข้ากัน
เอาเป็นว่าปล่อยข้าก่อน ข้าเป็นสตรีอ่อนแอไม่อันตรายหรอก
ไม่ได้หรอกเจ้าฉลาดเกินไปปล่อยไปก็ไม่แน่ว่าจะคุมได้
คุณหนูเหตุใดท่านถึงลงกลอนประตู คุณหนู
ท่านเองเหรอ
เจ้าเองเหรอ เฮ้ยนี่